จะโดนแบนไหมยูทูบ
เบนเลย
วันนี้มาแต่งหน้ากับไอ้เฮา
เอ้าจื้อใช่ไหม
เออ เอา
ไม่แต่งหน้าเฉยๆด้วย
แต่งหน้า
มาตัดผมด้วย
วิธีการแต่งหน้าที่ว่า
อุ้ย เป็นผู้ชายที่คนหลักเลสวยมา
ดกมาก
ตรงเลยอ่ะ
ไปพี่ตู้ดูหน่อย
คลิปใน YouTube
เฮ้ย
โอ้
10 ล้านเนี่ย
ตรงเลยอ่ะ
คนจักรแล้ตรงหน่อย
เละ
ไม่มันตรงอย่ามาสิ่งไม่หยี
เอาแล้วทำไมคนอันนี้มันหยีกับลูก
ข้างล่างอีกกว่าอีก
แต่คนจักรแล้ตรงอะ
ต้อง
ไม่คนหน้าแข้งคนหน้าแข้ง
อ๋อคนนักแข้งอ๋อ
นักแข้งตรงหรือหยี
เปิดรายการอะไรยังนี่
เปิดแล้ว
เปิดรายการเร็วเดี๋ยว
เปิดแล้ว
นี่เปิดเร็วอ่ะ
หลักได้ไหมพี่
อ๋อ มาดู
หมดแล้ว
เบื้องล่างเบื้องล่าง
เบื้องล่างเบื้องล่าง
หมดแกนความลับ
เบื้องล่าง
แอนเบื้องล่าง
เดี๋ยวนี่ไงจะว่านี่ไม่ใช่นี่
มีงอกด้วยนะ มีงอกด้วยพี่บอบเบิ้ลมีงอก
หยิก
เต็ม
ทุกคน
ไม่หยิกดูตา
หมดเลย เงาะเต็มหัว
แลตา อ่ะ
อายุเท่าไรปีนี้ครับ
ปีนี้อายุ27
เอ้ย บอกไอ้กรอบสามตัวที่เล็ก
โอ้ยเงาะแล้ว
เอ้ยไม่จริงมีงอกจริงดิ
เงาะมาอะไรเลยเต็มหัวเลย
ไอ้เขาเรียกว่าต้อชัยฮะ ต้อชัย
เอาพอออกก็ขนตามด้วย
ต้อชัย
ต่อชัยคืออะไร ต่อชัยฮะตัวต่อชัย
คืออะไร
แต่ว่าภาษาใต้อันต้อเขาเรียกต่อตอ
ต่อเอาท่าเดียวมั้งเลยแล้วมันเล่
มันนี่เล่นวายเห็นอยู่
โอ้ยแม่ดู
อ๋อนี่เล่นว่ายเหรอ
มัน11 Pro Max
ไอ้ยอ
ห้วย
ห่วย
สวัสดี FC ปีบอบเบิ้ลก่อนครับ
ในช่อง YouTube ทุกท่านเลย
ครับ
แล้วนี้เรามาที่กง
ของค่าย
เรื่อง
หมดรักดอกบักบุง
<laughs> ใช่
เอา
วัวชนใช่ไหม
รักนี้วัวชน
รักนี้วัวชน เดี๋ยวเราให้กินภาพไปเลยเฮ้ย
จะปีเลยผ้าไปเจ้าของชอง
เอายังอยู่มาเซ็ตไปไหน
ยังไม่เสร็จ
เอาไปกันได้
ตามมาครับทุกคนเดี๋ยวให้พี่บอบเบิ้ลพาไปทั่วร่างของค่าย
โอ้คนนี้ โอ้โชว์นมพี่ตั๊กกะเต็ม นางเอกเรื่องนี้ นี่พระเอกนี่ตัวโกง
ตัวโกง
นี่ตัวโกง
ตัวโกง
ตัวโกง
หนังเรื่องอะไรนะ
มันรักเหรอผม
ก็ใช่ไปแล้ว
โอ้ เวลาไปไหนถึงสาวๆหุ้มล้อม ทุกคนเลยด้วยกัน
อย่าตู้กันตาโควิด
โอ้ย มาดูตัวโกงนี่พระเอก
ไอ้ซ่า
นี่คือโฉมหน้าตัวโกง
มึงว่ายากลัว
มึงวางยาวัวกูเหรอ
บทแบบนี้ใช่ไหม
บทแบบนี้
มึงวางยากูเหรอ ใช่ไหม
ใช่
พี่งงพี่งง ดูครับ ตลกซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยคนนี้
เขาชื่อ
นาคอมฮะ
เขาชื่อนาคมชวนชื่น
ไม่ใช่
ชวนชื่น
อันนี้เป็นลูกนาคอม
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
โอเคให้พี่เล่นมุกหน่อยให้ผมทำวิดีโอ
อ๋อ หัวได้ตูดได้ไหมเล่นมุกหัวได้ตูดได้ไหมจับตรงไหนพูดตรงนั้นได้ไหม
จอหนังตะลุงครับพี่
อ๋อเหรอได้ไหมอ่ะพี่วินัยจับตรงไหนเล่นตรงนั้นได้ไหม
ได้
ลองดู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 
เรานักแสดงต้องมีไหวพริบ
เรื่องคือว่า
เล่นยังไงวะ
ผมจับสมมติผมจับไอ้นี่ให้ดู
เออ
นี่เห็นไหม จับเลยพูดนะเงี้ย
หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด
เล่นกันเล่นแบบกี่คนอะ
นักแสดงต้องมี
พี่พี่เนี่ย
คลิปนี้ล้านกว่าวิวแน่นอน
เดี๋ยวผมจับนะไอ้แฟนคลับพี่ว่าแล้วจับหัวเนี่ย
ได้
ได้พี่
ไม่เป็นไรนะ
จับผมก่อนจับผมก่อน หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด
จับผมพูดเลยนะ
ไม่เคยเล่นเลยเนี่ย
ไม่เคยเล่นตลกใช่ไหม
ลองซ้อมก่อนลองซ้อมก่อนนี่
หัวไหล่ตูด
ต้องไวนะต้องไวนะแต่ต้องจับก่อนแล้วค่อยพูด
หัวไหล่ตูด
นี่ได้แล้วเอาไป
ตูดไหล่หัว หัวไหล่ตูด
อันนี้คือได้นะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอาจริงนะโอเค
เอามึงเข้ากันเอา
พร้อมนะไอ้พร้อมยัง
โอเค
พร้อมแล้วบอกพร้อมเลย
ไม่เคยตลกในชีวิต
พร้อมยังพร้อมพร้อมนะหนึ่งสองสามเอานะ
หัวหัว
ไม่ใช่โอ้หัวดิดูดิ ได้ไม่ได้
ดูดิ
หัว ไหล่ตูดหัวไหล่ตูดเนี่ยหัวไหล่ตูดเนี่ย
แค่หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูดเอาเร็วๆเลยผมไม่เอาเร็วๆหัวเร็วๆเร็วตูดหัวเร็วๆเร็วตูดมาพี่เบิ้ลมาเร็ว
หรือว่าของผมมันจะแรงทำไม
ไอ้จี้
พี่ต้องตั้งใจพี่อย่าไปเก่งทีนี้ไปรีบไง
ไปรีบไปเลยไปรีบโอ้โหไม่ได้
เดี๋ยวรีบตกใจ
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ใจเย็น
ใจง่ายไม่
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนนะหนึ่งสองสาม ซ้อมก่อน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 ไม่เอาจริงแล้วอ่ะ อันนี้
หัว
เดี๋ยว
โอเคโอเค
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วได้รอบเดียวแล้ว
ขอโทษแฟนคลับว่าอันนี้คือเป็นมุกตลกเล่นกันสนุกสนานนะ
ได้พี่เตรียมเลยพี่
อ้วนได้
สุดยอดเลย
ได้
นี่คนดูล้านวิวนะเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ล้านวิวนะ
เดี๋ยวผมไปรายการพี่ด้วยได้ไหม
กูเข้าใต้ไม่ได้แล้วกูดูเลย
ร้อย
ทำไร
ฮะ
ทำไร
กินนุ่ม
เอ้าพี่คนนี้
พี่นาย
พี่นายเดอะคอมเมเดี้ยน
ครับผม
คนนี้อย่าไปรู้จักมันเลยครับมันไม่หล่อ
อ๋อเชื่อ
เดี๋ยวพี่ลองพูดไอ้เสืออย่างมาดิ
ไอ้เสื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เสื้อ ไอ้เสื้อ
คอยดูครับรักนี้วัวชน
มา
มา
ต่อยอย่างเดียวบูอย่างเดียว
ต้นน้ำตาต้อยกันนี่ น้ำตาต้อยกัน
ต้องไปเลยในนั่งตานี่อยู่ยกควายมา
ไหนนั่งมันจะไม่เหมือนตอนเดินได้
ได้
คีโชคีโชนี่เพลงพี่
พี่รู้จักไหมนี่คืออะไร
ใบจาก
โอ้
ยาเส้น
มีกัญชาอยู่ไหมกัญชาข้างใน
ไม่มีมีแต่กันเอง
ไม่มีกัญชา
มีกัญชามีแต่กันเอง กัญชาคือที่ไม่ฉีกขาที่แบบ
โอ้ใช่ยากัญชาไงนักบอล
นี่ฟังนี่กันนี่พี่นักกี้
นักกี้
สีดาครับสีดาอย่าลืมไปชมนะตอนนี้ยังฉายอยู่นะ
นักกี้ ฉายครับ
นี่ตีเอาไปลงก่อนใช่ไหมตอนนี้
อีหลาเอ้ยอีหลาเอ้ยเข้าอีหลาเอ้ยด้วยโปรโมทกัน
อีลาเอ้ย
อีหลาเอ้ย
อย่าเอ้ยยังฉายอยู่นี่39 บาทเลย
ใช่ใช่
ใช่ไหม39 บาททุกโรงภาพยนตร์
ว่าเรา39 บาท
เอ้ยแต่ถ้าจะไปดูปีเบิ้ลอย่าไปเพราะแกออกส่งวีเอแล้วนี่
ของพี่มีเรื่อง
เอาเสือนายบุ๊กไปเซ็ต
ก็มีเรื่องนิ่งวัวชนแล้วก็มี
คุณชายอะไรนะ
คุณชายใหญ่
แต่ว่าลายสักเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพี่เคยสักมาก่อนมาเพื่อนพี่
ใช่ของพี่ซีดเลยนะ
อันนี้ลายสักอันนี้คือไม่ได้มีของนะแต่ของพี่นี่มีของ
เสือนายบุ๊กเอาไปเลยเอามันตึ้งคิวมันไปทั้งนั้นนะเอาไปแล้ว
เดี๋ยวมาเล่าเรื่องสักให้ฟัง
ถึงคิวนี่เดี๋ยวมาต่อคลิปสอง
ตึ้งคิวแล้วไปแล้ว
ถึงคิวแล้วให้ตัวโกงไปถ่ายก่อนเดี๋ยวพระเอกแต่งหน้า ไปเพื่อนพระเอก ไปเพื่อนพระเอก
ตัดผมเสร็จยังเนี่ย พี่ตุ๊กผมพี่เบิ้ลตัดเสร็จยัง พี่ตุ๊ก ผมพี่เบิ้ลผมเสร็จยัง ไปตัด
เอา